เกิดขึ้นที่เมืองไทย
ใช่ครับ
เป็นไงฮะยังไงครับพี่โต้ง
ก็คือได้ดูหนังเวอร์ชันต้นฉบับ แล้วก็หน้าสองคนนี้ก็เด้งลอยมาเลย
บอกมาเลย
เพราะเรารู้สึกว่าถ้าแปลงเป็นไทยแล้ว ถ้าสองคนนี้เล่นเนี่ยน่าจะสนุกมากๆแล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นของไทยเรา
อืม อืม
แล้วถ้าดึงเสน่ห์สองคนนี้มาผสมผสานแล้วเป็นแบบของเราเนี่ย เราอยากเห็นมากๆเลยอะ
อืม
แล้วก็เห็นว่าถ้าคนนี้กำกับจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแล้วเริ่มมาจากว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ย เราเองยังอยากดูมากๆ อยากซื้อตั๋วดูเรื่องนี้มากๆเลย เราก็เลยเนรมิตมันขึ้นมาเองซะเลย แล้วก็
ก็คือเห็นเห็นภาพปุ๊บเป็นสองคนนี้เลย
ตั้งแต่นาทีที่ดูอยู่เลยนะครับ
อ่า
คือดูต้นฉบับแล้วหัวผมก็แล่นตลอดเวลาเลย
อย่างนั้นเลย
แล้วก็แบบต้องทำอะไรต้องทำอะไร
โอ้
กลับมาไทยปุ๊บผมโทรศัพท์ทันทีเลย
อ่าโทรหาใครก่อน
โทรหาหมูก่อน
อ่าโทรหาพี่หมูก่อน
อ๋อ
เหมือนเก็บซองแดงได้
โทรหาหมูปุ๊บก็รีบโทรหาเหล่านี้
ค่ะ
อ่
เลย
อ่า
า
ก็แต่ถ้าเขาไม่เล่นปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ทำเลยนะฮะ
อ่าแล้วพอพอโทรไปเขาบอกว่าไงเขาโอเคเลยไหมพี่พี่โต้ง
เขาบอกว่าขอดูหนังก่อนนะอะไรเงี้ย
อ่า
พอดูปุ๊บเขาก็ทันทีเลยอ่า
อ่า
ทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าต้องเป็นสองคนนี้นะคะ มันมี moment ไหนที่แบบ
เออต้องเออต้อง
มันใช่
เป็นภาพออกมาว่าเป็นบิวกิ้นกับพีพี
คือคือจริงๆแล้วบทสองตัวละครนี้เป็นบทที่เล่นยากมากนะครับ คือมันทั้งตลกทั้งดราม่าและต้องใช้เสน่ห์พลังดาราที่เยอะมากๆ เอาจริงในเมืองไทยในนักแสดงในวัยระดับเนี้ย พูดตรงๆไม่ได้อวยกันเองนะ <laughs> คือผมรู้สึกว่านึกใครไม่ออกจริง คือมันต้องใช้
อ่า
คนที่แบกหนังทั้งเรื่องและเสน่ห์ขนาดเนี้ยผม แล้วก็เหมาะกับ character เนี้ยมันมีแค่สองคนนี้จริงๆ
มันพระเอกพันล้านแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs>
ก็พูดไป
ต้องถามเขาต้องถามเขาตอนชวนเป็นยังไง
โอ้ย
อ่ะงั้นไปที่พี่หมูก่อน
ตอนชวน
พี่หมูพี่หมู
แล้วกัน
อ่าพอพี่
ก่อน
เออเขาเขาเขาเห็นเราก่อนเลยพี่โต้ง
หมูก่อนพอพี่
อ่า
ว่าต้องเป็นพี่หมูตอนนั้นที่กำกับเรื่องนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นครับรู้รู้สึกเหมือนกับพี่โต้งมอบซองแดงให้
เออ
ครับ แล้วก็ก็พยายามจะทำหนังมาสักพักแล้วก็โอ้โหมีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดีครับก็ดีใจไม่เคยทำงานกับพีพีเอ้ยเคยเหมือนกันนานมาแล้วแต่ว่า
อ่า
เคย
ในในอันนี้รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำหลายอย่างในฐานะคนทำหนังรู้สึกตื่นเต้นมาก
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่โต้งเขาบอกไหมเขาเห็นสองคนนี้มาก่อนแล้วเป็นตัวหลัก
ๆบอกครับบอกบอกเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยครับ
บอกเลยบอกพี่หมูเลย อ่าแล้วพี่หมูว่าไงฮะตอนพี่โต้งบอกว่าต้องเป็นบิวกิ้นกับ
เราก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะรู้สึกว่ามันมันดูเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเอามารวมเข้าด้วยกัน
อืม
เป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะดูหนังก่อน แล้วพอดูหนังแล้วพยายามจินตนาการตามที่พี่โต้งบอกก็รู้สึกโอ้เห็นพ้องกับพี่โต้งมาก
อ่า
ซึ่งพี่โต้งต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นสองคนนี้
ใช่ครับใช่
แล้วคุณมองไปในมุมเดียวกับพี่โต้งไหมคะว่าโอ้
รู้สึกว่ามันน่าสนุกตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะ
อืม
คือคือพอจะจินตนาการออกว่าเป็นพีพีบิวกิ้นแต่ว่าเฮ้ยมันต้องดัดแปลงนะ
อ่า
มันต้องแบบปรับให้มันบริบทแบบไทยนะ แล้วก็เราจะมาเล่นอะไรกับมันรู้สึกมันน่าสนุกความสนุกมันรออยู่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อ่า พอพอมีเป็นเวอร์ชันรีเมคเราคิดไว้ในหัวไหมว่าภาพของเราเวอร์ชันไทยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไม่คิดออกทันทีก็คือค่อยๆมาคุยกับพี่โต้งคุยกับทีมเขียนบทอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆคิดกัน แล้วพอตอนคุยกันในตอนเขียนบทแล้วก็แบบ
สนุกมากบันเจิด
หัวเราะก้ากันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเออ
เออ
บรรเจิด
ดูเป็นสัญญาณที่ดี
ซากุระ
บรรจงบรรเจิด
เออ แต่ย้อนกลับไปพี่โต้งอีกทีหนึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ของหนังของต่างประเทศเขายากไหมตอนไปขอลิขสิทธิ์เขา
โอ้ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยเพราะว่าพอเรา เปิดทักไปปุ๊บเราก็เห็นเป็นทีมพวกเราเขารู้ว่าเป็นใครเป็นอะไรบ้างเขาก็ตื่นเต้นครับ แล้วเขาก็อยากจะให้เราทำมากๆ
อ่าโอเคเลย
นี่มาที่
ติ้นกับพี่
พี่พีพีบ้าง
ติ้นกับเขาเห็นภาพเราสองคนเลยกับสำหรับหนังเรื่องนี้
หนูมันเด็กใหม่พี่ หนูจะไปสู้แล้วให้พันล้าน ตอนแรกเขาจะไม่เล่นด้วยซ้ำ
ชาร์จชาร์จมาตั้งแต่หัวสัมภาษณ์เลยพอถึงพี่พีปุ๊บหนูจะไปนี่ชาร์จมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ต้องให้เกียรติพี่ๆสองคนก่อน
อ่ะแล้วไม่สู้
แค่นี้เลย
เอาพระเอกพันล้านพูด
โอ้ยผมก็ ผมโชคดีในหนังเขาดังก็เรื่องมันดีครับผู้กำกับเขาเก่งเขาทำเรื่องดีอะไรเงี้ยเราก็โชคดีอยู่ในงานที่ดีนะหลานมาอะไรเงี้ยตอนนั้นสำหรับ อ่าอันเนี้ยผมก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ที่ผมได้มาทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า จริงๆแล้วพี่โต้งตอนที่มาชวนผมกับพีพีเล่นน่ะพี่โต้งก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่าหมายถึงว่าเขาไปเจอหนังเรื่องนึงมาเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากชวนเราสองคนมาเล่นมาทำรีเมคอะไรเงี้ยผมรู้สึกแรกคือมันผมรู้สึกว่าเอ๊ะ หนัง หนังมัน มันต้องเป็นหนังแบบไหนที่ที่ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะชวนเราไปเล่นแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นตัวเราในนั้นยังไง แล้วหนังมันมันมันเจ๋งแค่ไหนที่พี่โต้งรู้สึกว่าอยากจะเอามันมามารีเมคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่าโอเค มีการนัดกันไปดูหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นหนังที่ที่ต้นฉบับมันเป็นหนังที่ที่ดีจริงๆอ่ะมันเป็นหนังที่สนุกแล้วมันมีมันมีหลาย ๆ มิติที่เราดูแล้วเราได้ได้ได้หลายความรู้สึกแล้วแล้วแล้วแต่ละความรู้สึกมันสุดอะออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหนังนี้เป็นหนังที่แบบออกมาแล้วมันมันเต็มอ่ะหัวใจมันมันมันถูกเติมเต็มด้วยด้วยความรู้สึกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่ดีน่าตื่นเต้นแล้วก็จริง ๆ แล้วก็ อ่าคุยกับพี่โต้งอยู่ตลอดแต่หมายถึงว่ามันยังไม่เคยทำงานกับพี่โต้งอะไรเงี้ยรวมถึงพี่หมูก็ไม่เคยทำงานด้วย แต่ว่าก็เป็นสองคนที่เราอ่าติดตามงานแล้วก็เทิดทูนเป็นดั่งเทพเจ้าแห่งวงการภาพยนตร์อยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วทำงานกับพีพีด้วยเราก็สบายใจที่สุด
อ้าวแต่เมื่อกี้พี่พีบอกว่าตอนแรกคุณจะปฏิเสธนะ
แหม
มันเรื่องจริงหรือเปล่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะพี่โต้บอกว่าถ้าคุณปฏิเสธ
เขามีข่าวเกาเหลากันอยู่พี่
วางยาตลอด
จริง จริงเพราะว่างอนกันครับ งอนกัน
หนูก็งอนเขา
ใช่เรางอนกันเราก็เลยบอกว่าเราจะไม่ทำงานด้วยกันละ
ถ่ายเสร็จยังคะ
ผมถ่ายตรงนั้นเหรอครับ
ยังยังเลยครับ
ยังคะ
อยู่ในช่วงเวลานั้นก่อนก่อนจะเริ่มถ่าย
ผ่านไปวันเดียวแล้วเราก็บอกโอเคเราทำ คืนเดียวเท่านั้น
ทำไมเราตัดสินใจลงทุนด้วยเลยทั้งพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้ยจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราได้โอกาสที่ที่ที่
ใช่ครับ
ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาก่อนจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า จี ดี เอช อ่ะเป็นเป็นบริษัทที่ที่ เป็นบริษัทสตูดิโอทำภาพยนตร์ที่ที่เรารู้สึกว่าแค่เราได้ทำงานด้วยมันก็เป็นสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยผมว่าตั้งแต่เราเราอยู่นาดาวหรือว่าเราเราเป็นเด็กเริ่มเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยการได้ทำงานกับ จี ดี เอช อ่ะอย่างผมอย่างที่อาปุ๊บอกเลยให้บอกเลยครับผมว่า จี ดี เอช เป็นค่ายที่ นักแสดงผมว่าเกือบจะทุกคนแหละอยากอยากทำงานด้วย อยากจะเป็น ครั้งหนึ่งได้ได้มาทำงานกับ จี ดี เอช อย่างเงี้ยการการมาร่วมทุนผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหเกินเกินเกินความฝันไปมากอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าเราโชคดีที่ที่พี่ๆเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ที่ที่เราจะสามารถ อ่ามามาผสมบาง element กันแล้วมันจะทำให้มันไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันเป็นมันคือต้องบอกเขาให้โอกาสมากกว่าไม่ใช่เราตัดสินใจอะแต่หมายความเขาชวนแล้วมันเป็นมันเป็นโอกาสที่ที่มันไม่มีคำว่าไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเกียรติของเรามากกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นความโชคดีของเรามากกว่า
ถามพี่พี
ครับ
โอเคด้วยพี่โอเคด้วยเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจหนูมาโอ้โหเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย หนูก็ตื่นเต้นไง ทำงานกับบิวกิ้นอย่างเงี้ย
นี่ก็ชาร์จมาดอกนี้ก็ชาร์จมาเลยชาร์จมาเล่นผมเลยเนี่ย
ก็ดีใจครับดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจที่ทาง จี ดี เอช เขาชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันตั้งแต่ที่พี่โต้งแบบว่าติดต่อมาหาพี่หมูว่าแบบเหมือนมีหนังเรื่องนี้พอเราได้ไปดูจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็เป็นเป็นหนังที่พอพี่ดูเองพี่รู้สึกว่าแบบเออพี่ยิ้มแล้วก็ แบบพอเห็นภาพตัวเองในนั้นเลย
แต่เราชอบมากถึงขนาดที่ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเขามาลงทุนด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า
เพราะว่า
พี่จะเปลี่ยนบททั้งหมด พี่จะเล่นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
พี่อยากทำเอง
เพราะว่าพี่อยากเขียนบทเอง
อยากเล่นเป็นอะไรถ้าเขียนบทเอง
เป็นนางฟ้า
แล้ว
ไม่มีนางฟ้า เป็นผี ก็เรื่องบทอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นฝั่งทาง จี ดี เอช ทั้งหมด ทางเอ่อทางฝั่งบิวกิ้นพีพีกฤษฏ์อะไรเงี้ยก็จะมีเป็นแบบว่ามีงบในในตัวบทบ้างครับผมในส่วนของการเวิร์กช็อปต่างๆในการคุย character อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างในเรื่องนี้ก็จะมีเพลงด้วยครับผมเป็นเพลงประกอบก็ปล่อยมาแล้วเพลงหนึ่งให้ฟังกันใน trailer ครับแล้วก็เดี๋ยวมีให้ติดตามอีกในเพลง
อ่ะปูอ่ะปู อ่ะปูนิดนึงครับ
เป็นยังไงบ้าง
ปูสลับเข้ามาตรงนี้ไหมครับ
ครับ
ไม่เป็นไร
ระวังลูก
แม่
ก็ดีใจค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะว่าคือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักแสดงนะคะ โดยเฉพาะที่เรา เดินทางมายาวไกลมากเลยอ่ะนี่ก็ห้าสิบประมาณห้าสิบปีแล้วได้มาเจอบริษัท ดี จี เอส ซึ่งเราดูหนังเข้ามาตั้งแต่เป็น ตั้งแต่ ยังเป็น อะไรก็จะมาเป็น ดี จี เอส เนี่ยนะคะ เราก็แบบเออแบบทุกอย่างมันมันมาได้ยังไงเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆตัวหนึ่งซึ่งตรงเนี้ย มันงานเราก็ไม่ได้เยอะทำไมยังนึกถึงเราอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะ ได้เล่นกับพีพีกับบิวกิ้นซึ่งเราพอไปเปิดดูเราตกใจอ่ะเราตกใจว่าเฮ้ยได้เล่นกับ แบบระดับอินเตอร์อ่ะ
ตกใจ
ตกใจเลยตกใจตกใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็บอกเฮ้ยน้อง น้องมันจะยังไงกับเราหรือเปล่าเนาะแล้วเราจะแบบว่ายังไงคือคิดไปเลยว่า ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะเขาดังมากไงฮะไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะแบบ จะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะแบบว่ารู้สึกว่า รู้สึกจะข่มไหมหรือคือกลัวไปหมดเนี่ยคะ เราเอาจริงๆนะลูกโอ้หนูดังมากเลยนะ
คนดูแม่หนูไม่ดัง
เอ้ย
หนูไม่ดังแล้วอะไรดัง
หนูเป็นเน็ตไอดอล
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ ต้องมีค้านกันเนาะโอเคแล้วพอมาร่วมงานแล้วมันมีความอบอุ่นบอกว่าอย่างพีกับบิวกิ้นเนี่ยเขาไม่ใช่ดูแลเฉพาะนักแสดงนะหรือไม่ใช่ดูแลเฉพาะอาวุโสนักแสดงแต่เขามองจนกระทั่งเขาเรียกว่า extra จำได้เลยว่าแบบ extra เขาจะขึ้นกระได แล้วก็ บิวกิ้นอะไปจับไปพยุงขึ้นอะ ไปพยุง extra ขึ้นกระไดอะซึ่งเขาอายุมากเหมือนกันแล้วอะเราบอกเฮ้ย เขาไม่ใช่ว่าจะต้องมาดูแลเฉพาะนักแสดงอาวุโสหรือว่าผู้ที่มี power อะไรเลยแล้วนี่เขาก็ซื้อขนมไปเลี้ยงเลยแล้วเขาก็จะทักทาย เขาน่าเอ็นดู บอกไม่ถูกอ่ะน่ารักกันแล้วแล้วแล้วแม่ชอบคนที่ ที่ดูแลผู้ใหญ่ไง เราก็จะหลงเขา เพราะทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะแต่ว่าบอกตรงว่ามันเป็นอะไรที่เป็น masterpiece ในชีวิตนักแสดงของแม่พูดแล้วมันตื้นตันเสียงไม่มีอะ มันมันเป็นอะไรที่มันแม่จะเก็บเอาไว้ในใจได้ตลอดไปถ้าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือปีหน้าแม่ไม่มีงานแม่ก็พอใจแล้ว ว่าชีวิตของแม่เนี่ยมันมีสิ่งดีๆมากๆเข้ามาในชีวิตแล้วของการทำงาน ไม่พูดอะไรมากกว่านี้พูดเยอะนะคะ
อ่าพี่แขครับพี่แขครับ
อันนี้เป็นดาราสาว
เพราะว่าดู prop ที่ใส่มาคือต้องขำมาก
ขอบตอนแรกขอบคุณพี่หมูขอบคุณนะคะขอบคุณต้องขอบคุณพี่หมูนะคะที่ไม่ได้บวชสัปเหร่อ ไม่งั้นก็คงมีอีเวนต์วัดเนาะอีเวนต์ทำศพแต่จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วเรียกว่า ตายตาหลับได้ละแต่ยังไม่อยากตาย ยังอยากอยู่ในวงการต่อเพราะว่าด้วยอาชีพนักแสดงของเราเนาะแขกเข้าวงการมาแปดปีแล้วแล้ววันหนึ่งบอกอืม จี ดี เอช แค่คำนี้แหละแขแบบอุ้ย ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจจนแบบโอ้โหแบบเฮ้ย portfolio อีกหนึ่ง portfolio ที่จะอยู่ในความทรงจำเราเนี่ยเพราะเดี๋ยวทุกคนรู้กันว่าแขกอยู่สวีเดนนะฮะแล้วก็พอมาบอกว่าเป็น พี พี บิวกิ้นอีก พี พี มาก่อน เพราะอันนี้คือ reference reference ในการใช้ชีวิตของเราคืออยากเป็น พี พี อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเจอพีพีครั้งแรกเคยเจอละ ที่ไอคอนเอออุ๊ยมันอยากเล่าอ่ะเนาะ อยากไปบอกเพื่อนมึงมึงกูเหมือนนางยักษ์ขมูคีเลยแล้วน้องเขาตัวแค่นี้แบบน่ารักมากอันนี้ก็คือแบบ เป็นเป็นไอดอลเออเขาคือแบบ fashionista ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอกิ้นอีกอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้โหมาเจอแพ็คคู่เลยถือว่าแบบโอ้ยเราทำบุญด้วยอะไรอ่ะเออแบบดีใจสุดๆเลยแล้วแบบขอบคุณทั้งสองคนมากนะที่แบบให้โอกาสในครั้งนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
บทบาทในเรื่องแขกก็ challenge ตัวเองพอสมควรไง
ก็เหมือนกันด้วยความที่เอาจริงอะ พี่หมูเป็นคนที่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจตัวพี่หมูแหละ พี่หมูจะเป็นคนที่พูดบอกว่าเอาจริงๆนะคะขออนุญาตครับก็คือมึงต้องทำแต่เขาจะไม่พูดเขาจะมาด้วยสายตาแล้วแบบนี้ เราเราเข้าใจพี่หมูว่าทำให้พี่เถอะ เออในในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำในเรื่องนี้ แต่รู้ป่ะว่าอ๋อฉันต้องทำฉันไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรแล้ว แล้วเราก็ทำเพราะทำทุกอย่างให้พี่หมูเลยเพราะสายตาคู่นี้เท่านั้นเลย ทำให้พี่เถอะนะอะไรเงี้ย
ตอนตอนแรกที่เจอสายตาคู่นี้อารมณ์พี่แขเป็นยังไง
ตอนแรกก็มองแหละก็คิดอ่ะคือหลายคนอาจจะดูมันน่ารักแต่คืออ๋อมึงต้องทำค่ะ เออเออก็ก็ทำออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อใจพี่หมูพี่หมูด้วยเพราะพี่หมูก็พูดมาแล้วแบบด้วยความที่ดู character เราแล้วบอกว่าถ้าแขทำออกมาแล้วแบบตรงเนี้ยแขจะแบบพี่เห็นละอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยการทำงานของพี่หมูเราก็เป็นนักแสดง ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
พี่หมูมีอะไรอยากจะพูดไหมคะพี่
เออพี่หมู
พอพอรับสารจาก ดาราที่เราจะร่วมงานด้วย
โอ้พี่แขกก็เป็นคนที่เราล็อกเลยครับล็อกเป้าว่าแบบต้องเป็นพี่แขก
เนี่ยสายตาไม่เหมือนวันนั้นไม่เหมือนที่จะบอกให้ทำนะไม่เหมือนเลยไม่เหมือนไม่เหมือนอันนั้นคือ
มันต้องยังไง
สายตา
แขแขครับ เออ
เป็น exceptional เลยนะพี่นะเป็นแบบว่าบทที่เราต้องเป็นพี่แขเลยเช่นกันสำหรับบทนี้นะฮะถึงจะ magic แบบที่จะปรากฏในหนัง ครับแล้วมันก็จะมีบางบางซีนที่อาจจะฝืนใจพี่แข แต่เราเราคิดว่ามันหวังผลเพื่อจะแบบสุดท้ายแล้วมันจะออก
ไม่ต้องหวังโหค่ะ ฉันต้องทำค่ะ เออเพื่อความสำเร็จของพี่หมูฉันต้องทำ
มากินกับกินกับพี่ผากนะ จะได้ดูกัน
กินกับพี่
ได้ครับ
ยี่สิบมีนานี้
ฝากฝากหน่อย
ครับก็ ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้พีพี
เอ่อเพราะว่ามีพระเอกพันล้านแล้ว
ร่วมกับพันล้านก็มีตรงนี้ ร่วมกับหลากหลายร้อยล้านรวมกันก็เป็นพัน นักแสดงสุดยอดตำนานเมืองไทย
พ่อค้าบวยค่ะ
ซุปเปอร์โมเดล
และ global star
และ mega star เข้าไปอีกหนึ่ง สัมภาษณ์ได้ไงครับ ซองแดงแต่งผี ยี่สิบมีนา
คุณคิดล่ะครับ
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ยี่สิบ มีนานี้ผมว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมว่าทุกคนเข้ามาดูแล้วจะได้เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไปอีกไปอีกไปอีก เหมือนกับตอนที่ผมอ่านบทนะหรือตอนที่ผมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุกคนก็เต็มที่มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้สึกที่ดีออกไปมาก ๆ ครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
บิวกิ้นชอบกินบ๊วยแขมากนะคะซองชมพูขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
พี่ไก่